รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอามาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้วว่า สนุกเฮฮาตามประสาคนไทยชาวสวนก็มา อีกทั้งชาวนาชาวไร่ ถ้ามีปัญหาอะไรใครขอของใจทันที เพลงดีแล้วก็มีให้ดู แถมเกร็ดความรู้ก็ยังเต็มที่ รายการน้ำดีก็ยังมีในทีวีไทย ลูกทุ่งเพลงดังแล้วยังไม่ทิ้งนาไร ฝากตัวฝากใจเพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกรเพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกร
ช่วงเจาะลึกหมอดินอาสา
คุณหมอครับ คุณหมออยู่ไหนครับ อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการลูกทุ่งเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้กับผมหมอกทศพรนะครับผมในช่วงแรกของรายการของเราในวันนี้นะครับเป็นช่วงเจาะลึกหมอดินอาสานะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงใหม่ของรายการของเราเลยนะครับหมอกจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับวิถีชีวิตรวมไปถึงผลงานต่างๆของหมอดินอาสาทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาที่ดินการปรับปรุงคุณภาพของดินนะครับโดยใช้ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆเชื่อได้ว่าจะต้องเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรแน่นอนครับ โดยหมอดินอาสาที่หมอกจะพาท่านผู้ชมมาพบในวันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นผู้ที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จนประสบความสำเร็จและได้นำองค์ความรู้ต่างๆถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนนะครับโดยผ่านศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหมอกต้องไปพบคุณหมอแล้วครับถ้าไม่ไปพบเนี่ยเดือดร้อนแน่ๆเลยนะครับผม คุณหมอครับ คุณหมออยู่ไหนครับ คุณหมอครับ คุณหมออยู่ไหนครับ คุณหมอครับ คุณหมออยู่ไหนครับเนี่ยอ้าวคุณผู้ชม เอ๊ะใช่หรือเปล่าเนาะ คุณผู้ชมครับศาลาหมอดินเจอแล้วครับผมคุณหมออยู่ไหมครับ ครับ อ้าว สวัสดีครับ พี่ครับผมรบกวนนิดนึงครับผมเนี่ยผมเดินทางมาไกลมากเลยผมจะมาพบหมอดินไม่รู้ว่าหมอดินอยู่หรือเปล่าถ้าไม่อยู่นี่ผมเดือดร้อนแน่ๆเลยครับพี่
ครับ ซึ่งผมเป็นหมอดินครับ
อ้าวหมอดินนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับหมอก็พาท่านผู้ชมมาพบกับหมอดินอาสาของเราในวันนี้แล้วนะครับผมรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายนวัฒน์ เปสังครับซึ่งเป็นหมอดินอาสานะครับ
ครับ
ประจำอำเภอบัวใหญ่ครับ
นี่ก็คือหมอดินอาสาของเรานะครับพี่อนุวัฒน์นั่นเองนะครับผมพี่อนุวัฒน์ครับวันนี้เนี่ยหมอกเดินทางมาไกลมากๆเลยจากกรุงเทพเนี่ยเดินมา 300 กว่าโลเดี๋ยวเราหาที่ร่มๆนั่งคุยกันหน่อยไหมครับ
ครับ ครับ
ทางไหนดีครับพี่
ครับเชิญทางในครับครับ
ด้านไหนนะครับผมไปกันเลย โอ้โห ร่มรื่นมากเลยนะครับอุ้ย คุณผู้ชมครับ ต้นมะม่วงครับแต่ว่าออกลูกเป็นกล้วยครับ โอ้โห
ใช่ครับแขวนไว้ครับ
อ๋อแขวนไว้โอ้ตกใจหมดนึกว่ามะม่วงออกลูกเป็นกล้วยเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับพี่อนุวัฒน์ครับ
ครับ
แม่ร่มรื่นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหมอดินอาสาที่เราจะมาพูดคุยกับเขาในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยต้องถามหมอดินอาสาของเราก่อนเลยนะครับว่าในอดีตเนี่ยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ก็ทำเกษตรนะครับ
ครับ
กสิกรรมทำ ไร่ทำนา
ทำไร่ทำนา
ครับ
ทำไร่นี่ทำอะไรครับ
ทำไร่ก็ปลูกมันปลูกอ้อยครับ
ปลูกมันปลูกอ๋อเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับผมเป็นยังไงครับตอนนั้นทำการเกษตรเชิงเดี่ยวได้ผลตอบรับดีไหมครับ
ครับ ก็ ถ้าปีไหนสมหรือว่าผลสำเร็จก็คืออยู่ได้แต่ถ้าปีไหนแล้งครับก็เสียเวลาโอกาสไป1 ปีครับนั่นคือกว่าจะแก้คืน
อ๋อ ก็คือเจ๊งเลย
ซึ่งครับซึ่งเป็นลบหนี้สินเขาอยู่ระหว่าง
ครับ
ต้นผลิตการลงทุน
เรามีการแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ก็แรกๆจะมี เจ้าหน้าที่พัฒนาดินนะครับซึ่งรับสมัครหมอดินอาสานะครับซึ่งมาให้คำแนะนำนะครับ
ครับ อืม ครับ
หลังจากเสร็จแล้วก็เข้าไปอบรมนะครับอบรมแล้วก็ได้
ครับ
วัสดุต่างๆซึ่งมาปรับปรุงลงดินนะครับหลังจากเจ้า
ครับผม
ที่มาจากสาขาหน่วยนะครับ
ครับ พูดถึงลักษณะของดินที่ไม่เหมือนกันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมอย่างบริเวณที่พี่อนุวัฒน์อยู่เนี่ยดินมีปัญหาอะไรครับ
ดินตัวนี้คือจะเป็นแรกจะเป็นลูกรังแล้วกดเป็นกรดเป็นด่างด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอย่างรุนแรงนะครับซึ่งปลูกไม้
ครับ
เชิงเดี่ยวนะครับจะไม่ได้ผลคือหน้าแล้งจะตายทันทีนะครับ
อื
นี่คือส่วนหนึ่งแต่หลังจากที่เราเข้ารับการอบรมฝึกการเรียนรู้การปรับปรุงดินนะครับ
ม ครับ
ประยุกต์ไอ้ มูลสัตว์ต่างๆเข้ามาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋
ครับ
ยน้ำนะครับร่วมด้วยกระบวนเสร็จแล้วก็จะสีเขียวตลอดทั้งปีตรงนี้นะครับซึ่งดินเร็วเร็วเร็วมากตรงนี้ครับนั่นคือส่วนหนึ่ง
ครับ อื ม
แต่เราก็เป็นหมอดินซึ่งเราก็มีเครื่องตรวจวิเคราะห์ดินนะครับอยู่ในศูนย์แล้วก็ตรวจของตัวเองด้วย
ครับ อ่า
สามารถ อย่างรู้ว่าในดินขาดธาตุอาหารอะไรเราก็ปรับ
ครับ
ปรุงแต่งปุ๋ยตัวนั้นใส่ตามพื้นที่นะครับซึ่งก็ได้เป็นผลครับสำเร็จตอนนี้
ครับผม ครับ ในบริเวณศูนย์การเรียนรู้ของพี่อนุวัฒน์เนี่ยประกอบด้วยจุดต่างๆอะไรบ้างครับ
ก็มีฐานยาแฝกนะครับซึ่งแฝกตัวนี้คือช่วยปรับสภาพเรื่องดินแล้วก็ชะล้างทางละลายนะครับฐานหนึ่งฐานที่สองก็เป็นศูนย์ฝึกไถไร่ไถนา
ครับ อืม ครับ
นะครับตรงนี้คือเรา มีกระบือนะครับใช้แรงงานสัตว์ร่วมด้วย
ครับ อ่า
นะครับตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนซึ่งทางศูนย์เราก็มีคณะครูหรืออาจารย์สอนไถนาร่วมด้วยนะครับอยู่ในศูนย์ของเราเสร็จต่อไปก็ปลูกมันนะครับซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเกษตรคือมาทดลองมันตรงนี้5ไร่นะครับซึ่งให้ได้มาตรฐานเกิดจาก
ครับ
15-20 ตันต่อไร่นะครับคือทางศูนย์
ครับผม
จากเสร็จแล้วก็เราจะปลูกปุ๋ยสดนะครับ
ปุ๋ย
ปุ๋ยสดนะครับปุ๋ยสด
ปุ๋ยสดอ๋อครับผม
ปุ๋ยสดคือตัวนี้เราจะ เพื่อขยายให้เป้าหมายสู่เกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาดิน
ครับ
ในการเอาอินทรีย์วัตถุ ลงพื้นดินนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามาตรฐานของเราถ้าอินทรีย์วัตถุลงในพื้นดินเสร็จไม่ต่ำกว่า 2-4 ตันต่อไร่
ครับ
จำเป็น เราไม่สามารถที่หา มูลสัตว์หรือปุ๋ยหมักส่วนต่างๆถึง4 ตันจำเป็นเราก็ไถกบตัวซังนะครับปรับปรุงดินเสร็จแล้วก็ปุ๋ยสด
อืม
ไถเสร็จแล้วก็ไถกบลงดินนะครับเสร็จแล้วก็
ครับ ก็คือจะไม่มีการเผาแบบสมัยก่อนละ
ครับไม่มีการเผาครับ
ครับผม อ่ะจากจุดทำปุ๋ยสดแล้วไปจุดไหนต่อครับที่น่าสนใจอีก
ก็มีเพาะ ต้นไม้นะครับแล้วก็
ครับ
ปลูกพืชผักนะครับพืชผักสวนครัวแล้วก็มีโรงปุ๋ยนะครับจากของมูลสัตว์
ครับผม
ซึ่งเราตรงนี้มัน มีสัตว์เลี้ยงอยู่ซึ่งเราประยุกต์มูลสัตว์ออกมามาทำเป็นปุ๋ยพันเม็ดนะครับ
อืม ครับ
จากราคา ที่ต้นทุนถูกแต่เรามาประยุกต์ใช้ให้เกิดมาตรฐานของปุ๋ยซึ่งใกล้เคียงกับปุ๋ยเคมีนะครับตรงนี้ส่วนหนึ่งคือจุดของเราแล้วก็มีประมงนะครับอยู่ในโซนนี้
อืม ครับผม ครับ อืมประมงนี่ทำอะไรบ้างครับ
ประมงก็พ่อปลานะครับเป็น
อืม
พ่อปลาคือแหล่งเรียนรู้ของเราจุดนี้สามารถให้ได้ครบทุกฐานเรื่องของ ของการเกษตรนะครับ
ครับผมมาที่นี่ที่เดียวได้ครบทุกอย่างเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมศูนย์แห่งนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะครับระหว่างนั่งอยู่นี่เนี่ยก็คือมีการให้ความรู้กับเด็กๆด้วยเยาวชนด้วยใช่ไหมครับผมเอ๊ะเรามีการปลูกฝังเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับที่เข้ามาศึกษาที่นี่
ครับ ซึ่ง จากศูนย์เราก็ ไปหลายสาขานะครับก็คือส่วนหนึ่งให้
ครับ
ของ ทางโรงเรียนนะครับยุวหมอดินน้อยซึ่ง
ครับ อ๋อมีที่ว่าหมอดินน้อยด้วย
หมอดินน้อยซึ่งได้รับโล่
อ่า
ของดีเด่นของเขตไปนะครับ
ครับ
ของวันที่แล้วของวันเกิดกรมนะครับจากตรงนี้ก็ไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำนะครับแล้วก็ให้
ครับผม ครับ
เพาะหญ้าแฝกปรับปรุงบำรุงดินปุ๋ยสดนะครับ
อืม
นำองค์กรความรู้เป้าหมายคือหมอดินน้อยก็ปลูกพืชผักทดลองจากศูนย์เสร็จแล้วก็ไปปลูกที่โรงเรียน
ครับ ครับ
นำกลับไปปลูกสวนครัวของตัวเองที่บ้านนะครับให้พ่อให้แม่ทานเรื่องอาหารปลอดภัยครับ
ครับผม อืมนี่แสดงว่าเป็นการถ่ายทอดอย่างมีระบบหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการถ่ายทอดอย่างมีการบูรณาการเลยนะครับผมแล้วมีเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินได้ให้ความรู้เข้ามาช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
ครับ เจ้าหน้าที่หรือสนับสนุนปัจจัยนะครับซึ่งจะเป็นพี่เลี้ยงของเรานะครับให้องค์กรความรู้สื่อ
ครับ อืม
ต่างๆแล้วก็
ครับ
เป็นสื่อ ด้านคอมแล้วก็ด้านของไอสารเร่งหัวเชื้อเอกสารต่างๆครับซึ่งจะ
ครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยจะเฝ้าอยู่ประจำนะครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงอยู่นะครับ
ครับผม ก็เรื่องในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็อุปกรณ์วัสดุต่างๆนะครับผม
ครับ ครับ
เรียนถามอีกนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยวันที่เราไม่ประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรแล้วไม่มีหมอดินอาสาเข้ามาช่วยเหลือเรา วันนี้ พี่อนุวัฒน์ว่าเราจะเป็นยังไงครับ
ก็ผมก็คงจะทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพแล้วครับนั่นคือจุดเด่นนะครับ
ครับผม ก็คือตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน
นั่นคือทางเลือกครับคิดไม่ออก
นะครับผมวันนี้ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับแม่คุณผู้ชมครับมาถึงที่นี่ทั้งทีเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาพูดคุยกันเฉยๆเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านจะว่าเอานะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่อนุวัฒน์พาหมอกเยี่ยมชมตามจุดต่างๆหน่อยได้ไหมครับ
ครับให้เราชมเสร็จแล้วก็ให้ทำด้วยครับที่เกี่ยวกับลองทำด้วยร่วมด้วยครับ
ต้องลงมือทำด้วยอ้าวอย่างนี้ ได้เรื่องเลยครับผมไปทางไหนกันดี
ครับ ครับเชิญครับ
ทางนี้นะครับโอเคไปเลย
เพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกรเพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกร
ผลผลิตดีคุณภาพชีวิตก็ดีเกษตรกรยุคนี้เขามีเคล็ดลับอะไร ก็เปลี่ยนมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีอันตรายใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพที่ได้มาตรฐานบำรุงทั้งพืชทั้งดินเพิ่มธาตุอาหารไม่ทำให้ดินเสียไม่มีสารพิษตกค้าง ผลผลิตดีสิ่งแวดล้อมดีชีวิตเกษตรกรก็ดีขึ้นด้วยความปรารถนาดีจากปุ๋ยชีวภาพ NST
เอามาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้ววะ
และตรงนี้ก็เป็นจุดแรกที่เราจะมาเยี่ยมชมกันนะครับผม พี่อนุวัฒน์ครับน้องๆกำลังนั่งทำอะไรกันอยู่ครับ
ยุว่าหมอดินน้อยซึ่งมาฝึกอบรมอยู่ในจุดฐานนี้ ซึ่งมี วิทยากรอีกท่านหนึ่งอยู่นะครับ
มีวิทยากรอยู่ด้วยนะครับผม
อ้าวครับ
รบกวนหน่อยนะครับพี่ครับสวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมโสพลเชียงขวัญภูมิครับนักวิชาการเกษตรประจำตำบลขุนทองครับ
ครับผม อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในวิทยากรที่ช่วยกันดูแลศูนย์แห่งนี้นะครับผมน้องๆเนี่ยเขาจะเอาพวกพืชผักสวนครัวเนี่ยไปปลูกตามบ้านแล้วก็ที่โรงเรียนใช่ไหมครับผมอันนี้เราสอนเทคนิคให้เขาสอนอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับผมก็มีการวิธีการใช้ดินนะครับเวลากรอกดินก็ต้องเราต้อง
ครับผม
ใส่ให้มัน กะว่าให้มันพอดีกับนั่นนะให้มัน
ครับ ยังไงนะครับกรอกดินให้มันพอดีกับ
ครับผม ครับผมพอดีกับประมาณถ้าเรารดน้ำไปมันจะไม่พับนะครับให้
ครับผม
มันสูงได้เต็มที่เท่ากับไปขอบ
ครับสอนเทคนิคการกรอกดินแล้วต้นกล้าของต้นพริกล่ะครับอันนี้สอนปลูกด้วยไหมครับ
ครับผม ไอ้นี่ก็เราจะเพาะไว้ก่อนครับเพาะเป็นถาดไว้
อ๋อเพาะไว้ก่อน
ครับผม
ครับผม
แล้วค่อยมาชำไว้ต่างหาก
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้น้องๆมาเรียนรู้วิธีการปลูกพริก
ครับผม
ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับผมอันนี้ก็คือจุดหนึ่งแต่ว่าด้านหลังนี้น้องๆผู้หญิงเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
ครับ ตอนนี้กำลังเพาะแฝกครับกล้าแฝกครับผม
อ๋อต้นแฝก
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปแล้วก็อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเป็นวิธีการปลูกหญ้าแฝกซึ่งถือได้ว่าเป็นพืชมหัศจรรย์มากๆเลยแหมคุยอย่างนี้ไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆเขาสอนหน่อยเนาะ
ครับผมเชิญเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับมารบกวนสอนพี่ปลูกหญ้าแฝกก่อนเอาต้นพริกวางไว้ก่อน เดี๋ยวถามก่อนชื่ออะไรครับ
มันวิกาค่ะ
มาวิกาชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ป๊อปค่ะ
ชื่อป๊อปนะครับน้องป๊อปเวลาปลูกหญ้าแฝกเนี่ยยากไหมลูก
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะอ่ะปลูกยังไงสอนพี่หมอกปลูกหน่อยเริ่มต้นจากอะไรก่อน
กรอกดินใส่ถุงก่อน
อันนี้เป็นถุงเปล่าๆนะกรอกดินกรอกเยอะไหมลูก
ก็เกือบเต็มถุง
เกือบเต็มถุง ประมาณขนาดไหนนะครับ
1/3
1/3พอไหมแค่นี้พอไหมหรือเอาอีก
เอาอีก
เอาอีกนะ ประมาณ1/3พอไหมลูก
ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
ก็เอาเสียบลงไปในถุง
เสียบลงไปในถุงเสียบไปอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เสียบลึกไหมครับ
ก็ ไม่ลึกเท่าไหร่
พอไหม อ๋อไม่ลึกเท่าไหร่อย่างนี้ได้ไหมลูก
ค่ะ
ได้นะน้องป๊อปเนาะแล้วก็เอาดินใส่ต่อ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ถามหน่อยน้องป๊อปมาปลูกหญ้าแฝกเนี่ยแล้วเวลา ใช้ได้แล้วเนี่ยหนูเอาไปปลูกที่ไหนต่อคะ
ปลูกตาม สระขุดใหม่หรือ
อ๋อก็ไป
ไร่นาค่ะ
ครับผมไปปลูกตามขอบสระขอบบ่อเนาะ โอเคขอบคุณมากครับผมนี่คุณผู้ชมครับวิธีการ ปลูกพืชมหัศจรรย์นั่นก็คือต้นหญ้าแฝกนั่นเองนะครับผมปกติเนี่ยเวลาปลูกอย่างนี้แล้วเอาไปใช้ได้เลยไหมครับพี่โสพล
ก็ต้องเราต้องชำไว้ก่อนครับประมาณสักครับผมสัก2
ชำไว้ก่อน
อาทิตย์ครับรากมันจะละ
2 อาทิตย์
ครับผมรากจะงอก
พอรากงอกเสร็จแล้วก็อันนี้คือแจกจ่ายให้กับเกษตรกรเอาไปใช้หรือว่าขายครับ
ก็ส่วนนี้ก็คือแจกจ่ายครับ
แจกจ่ายไปปลูกตามหัวไร่ปลายนา
ครับผม ครับผม
นะครับผมซึ่งเอาไปเขาเรียกว่าอะไรรักษาหน้าดินนะครับผมโอเคแหมดีมากๆเลยขอบคุณน้องๆมากนะครับผมขอบคุณครับ นะพี่โสพลขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้ขอบคุณครับผมพี่ไปจุดไหนต่อ
ครับผม
จุดฐานต่อไปครับ
ฐานต่อไปเลยนะไปกันเลยครับอันนี้ขอเป็นหนึ่งต้นนะ มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผมจุดนี้มีชื่อว่า
ศูนย์เรียนรู้ปศุสัตว์อินทรีย์ครับ
ครับผมตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมสัตว์ที่เราเลี้ยงในศูนย์แห่งนี้เนี่ยมีประเภทอะไรบ้างครับ
ครับการเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีกระบือมีโคนะครับก็มีหมูหลุมแล้วก็มีเป็ดไก่นะครับซึ่งครบวงจรอยู่ในโซนทั้งหมดครับของเรื่องของสัตว์ปีกสัตว์น้ำด้วยครับ
ครับ มีเป็ดมีไก่ ครับผมมีปลาด้วยนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็คือเราจะเลี้ยงสัตว์ที่เอาไว้รับประทาน
ครับ
นะครับผมเพราะว่าจะต้องไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์ไปซื้อจากข้างนอก
ครับ
นะครับผมเราก็มีผักอยู่แล้วมีสัตว์อยู่แล้วตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับผมและที่สำคัญมากกว่านั้นนั่นก็คือมูลสัตว์นั่นเองนะครับผมเอาไปทำอะไรครับ
ทำ ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยปั้นเม็ดด้วยครับปั้นเม็ดด้วย
ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยเพิ่มมูลค่าซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมมาดูกัน นี่ครับอ่ะหยิบกันให้เห็นเลยนะครับผม มาพี่อนุวัฒน์มานั่งนี่เลย อันนี้ก็คือ
ครับ
ปุ๋ยนั่นเองนะครับปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอก
ครับ ครับ
นะครับผมอันนี้เนี่ยผมถามหน่อยว่าเอาไปใช้ได้เลยไหมครับ
ไม่ครับต้องไปหมักครับครับ
ไปหมักก่อน
หมักก่อนครับซึ่ง
ถ้าเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ
คือขบวนมันจะเกิดแก๊สขึ้นทันทีแล้วทำให้ต้นไม้ที่เฉาแล้วก็มีเชื้อราขึ้นอยู่ครับ เราไปหมักตามขั้นตอนก่อนถึงจะเข้ามาใช้ได้เลย
อืม ครับผมไปใช้สดๆไม่ได้ต้องมี
ครับ ครับ
กรรมวิธีนะครับผมแต่ว่าเชื่อแน่นอนว่า
ครับ
อันนี้แหละคุณผู้ชมที่เราอาจจะดูเหมือนไม่มีคุณค่าแต่ว่าประโยชน์มหาศาลเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำปุ๋ยจากมูลสัตว์พวกนี้กัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมไปกันเลย จากคอกวัวนะครับคุณผู้ชม มูลวัวสดๆเหล่านี้นะครับที่เราจะนำมาเป็นปุ๋ยเนี่ยเราจะต้องมาทำการตากก่อนใช่ไหมครับผม
หมักครับหมักครับ
หมัก
ครับ
กับอะไรครับ
หมักใช้พอดหนึ่งของสารเร่งของพัฒนาที่ดินครับ
ครับผมวิธีการหมักยังไงครับ
ครับ หมักคือเรานำมูลสัตว์
อันนี้มูลสัตว์สดๆอย่างนี้เลย
ครับ
ทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ใช้
พอดอนหนึ่ง
พอดหนึ่งซึ่งมาผสมแล้วก็ทำให้ความชื้น
มาผสม ครับผม
60%
ทำให้มีความชื้น 60%
ก็ขนาดนี้เราขนาดปั้นรูปได้นี่คือความชื้น
อ๋อ ครับผมก็คือความชื้นประมาณเนี้ยปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้ได้นะครับจากเหลวๆอย่างนี้เนี่ยเอามาปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้ได้
ครับนี่ ครับ ครับได้ นี่กันครับ ครับ
หมักไว้ประมาณกี่วันครับ
1 เดือนครับ
1 เดือน
ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับ
พี่อนุวัฒน์ครับอันนี้คือหมักไว้แล้วผสมพอดอนหนึ่งแล้วเปิดเลยเปิดเลย
ครับ
ปุ๊บ เปิดเลย จากปุ๋ยสดๆนะครับผสมพอดอนหนึ่งแล้วนี่เราหมัก
นะครับ
นี่หมักประมาณ
ที่กลายเป็นดินแล้ว ตั้ง 1 เดือนขึ้นไปครับแล้วตัวนี้เราจะหมัก
กี่เดือน 1 เดือนขึ้นไป
นะครับ
อันนี้เราหมักประมาณเท่าไหร่ครับกี่วันละ
1 เดือนนะครับซึ่งเราก็เอาไปบดสับแล้วปั้นเม็ดต่อเลยหลังจากตรงนี้
อ๋อจากตรงนี้นี่คือหมักแล้ว1 เดือน
นะครับ
แล้วเดี๋ยวก็ไปตรงนู้นก็คือ
ครับ
บดสับแล้วก็ปั้นเม็ด
ครับ ครับ
นะครับผมที่บอกว่าความชื้นประมาณ 60% ก็คือความชื้นของด้านใน
ครับครับ
หยิบขึ้นมาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็คือเราต้องปั้นได้
ครับครับ
นี่เห็นไหมครับหยิบขึ้นมาแล้วก็ต้องปั้นได้เป็นก้อน
ครับ ครับ
นะครับผมถามหน่อยเวลาเราคลุมผ้าใบเนี่ยคลุมไว้ทำไมครับ
กันในพวกธาตุอาหารสูญเสียไประหว่างที่เราที่หมักซึ่งแดดจะเผาพวกไนโตรเจนออก
อ๋อก็คือป้องกันแสงแดด
ครับ
เผาผลาญธาตุอาหารออกไปเท่านั้นเองนะครับผมไปดูปั้นเม็ดกัน
ครับ ครับครับ
นะครับ หมักเรียบร้อยแล้วตากครบ1 เดือนแล้วก็มาถึงจุดนี้ต่อเลยนะครับผมพี่สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
เอาพี่เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงกระบืออยู่เลยทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ผมเป็นผู้ดูแลปั้นเม็ดอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
ผมอยู่ที่นี่ครับ
ครับผมชื่ออะไรครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อสมเด็จแก่นวง
ครับพี่สมเด็จนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้เราพาไปดูวิธีการหมักปุ๋ยตากปุ๋ยกันแล้วนะครับผมเราก็จะเอาปุ๋ยหมักของเราเนี่ยมาที่ตรงนี้
มาที่ตรงนี้
ขั้นตอนตรงนี้มีวิธีการทำยังไงครับ
ตอนแรกก็เอาปุ๋ยที่หมักแล้วนะ
ครับ
ไปบดแล้วก็ นำมูลสัตว์มา30 กิโลแล้วก็เอาขี้เช็คมา20
ครับผม
กิโล
ครับ
เอาขี้ดำอ้อยนะมา10 กิโลแล้วก็มาผสมกับโดโลไมต์ฟอสเฟต
ครับ ครับผมมาผสมกันตรงนี้
อัตราส่วนได้อัตราส่วนแล้วก็
ครับ
ปั้นเม็ดโดยใช้ ปุ๋ยน้ำพอด2
อ๋อก็คือเราก็ต้องเอาปุ๋ยเนี่ยมาผสมผสานให้เรียบร้อย
ผสมให้เข้ากัน
แล้วตอนปั้นเม็ด
ให้ได้อัตราส่วนแล้วก็ เอาไปปั้นเม็ด
ครับ ปั้นเม็ดโดยใช้ปุ๋ยน้ำพอดสอง
ครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่หมอกได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าปัจจัยสำคัญที่สุดของการทำการเกษตรนั่นก็คือน้ำนั่นเองนะครับผมแต่ว่าที่นี่นะครับแหล่งน้ำของเขาไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับเพราะว่าเรามีบ่อน้ำบริเวณรอบบ่อน้ำเราก็จะปลูก
แฝกครับ
หญ้าแฝกนะครับผมปลูกไว้เพื่อ
ครับ ถ้าไม่ปลูกแฝกตรงนี้คือจะ ตื้นเขินแล้วก็ดินตรงนี้ขอบบ่อก็จะพังลงทำให้บ่อนี้ก็ตื้นเขินขึ้นไปครับแต่ถ้าปลูกแฝกเสร็จแล้วตรงนี้คือดินจะไม่มีการพังทลายนะครับ
ครับผม ตรงนี้เนี่ยเราทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยใช่ไหมครับผม
ครับ
มีการใช้เขาเรียกว่าครบวงจรเลย
วงจร
ครับผมนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกครับ
ก็เลี้ยงปลาแล้วก็ผักผสมผสานครับอยู่ในขอบบ่อนะครับซึ่งเราจะได้เดินตามขอบบ่อไปซึ่งจะ
จะเห็น
เห็น
เป็นจุดๆนะครับ
ครับ เป็นไงไหมครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับโอ้โหอย่างผมนี่แข็งแรงเต็มที่เลยนะครับผมวันนี้เนี่ยพี่พาผมเดินซะทั่วศูนย์เลยยังครับ หมดยังครับ
ทั้งหมดหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วนะครับผมแหมเรียกได้ว่าวันนี้เราก็ได้สาระความรู้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับท่านผู้ชมมาถึงวันนี้นะครับอยากเรียนถามเรื่องของรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเราบ้างว่าเราได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
รางวัลหมอดินดีเด่นของเขตนะครับ
ครับ
รางวัลที่สองก็ ของเกษตรสาขาเกษตรกรรมนะครับ
ครับ
ของเขตนะครับ
สุดท้ายล่าสุดเลยนั่นก็คือ
ล่าสุดก็รองอันดับหนึ่งของประเทศครับ
ครับผมและนี่ก็คือความภาคภูมิใจของเรานะครับผมกับผลงานที่เสียสละและก็ทุ่มเทมาโดยตลอดนะครับสุดท้ายอยากจะให้พี่อนุวัฒน์นะครับฝากเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำการเกษตรให้กับท่านผู้ชมและก็เกษตรกรทั่วประเทศหน่อยครับ
ผมอยากจะให้ เกษตรกรและเพื่อน หมอดินทุกท่านนะครับ ให้นำเก็บความรู้หรือสิ่งที่ได้มาอบรมและพื้นฟูแผ่นดินไทยนะครับเพื่อนะครับ ลดภาวะโลกร้อนด้วยกันนะครับขอฝาก
ครับผมคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเกร็ดความรู้และก็สาระดีๆจากหมอดินอาสาของเราในวันนี้นะครับที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จนประสบความสำเร็จและถ่ายทอดองค์ความรู้นี้สู่ชุมชนครับผมและวันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณหมอดินอนุวัฒน์แห่งอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
เอามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า
ผลผลิตดีคุณภาพชีวิตก็ดีเกษตรกรยุคนี้เขามีเคล็ดลับอะไร ก็เปลี่ยนมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีอันตรายใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพที่ได้มาตรฐานบำรุงทั้งพืชทั้งดินเพิ่มธาตุอาหารไม่ทำให้ดินเสียไม่มีสารพิษตกค้าง ผลผลิตดีสิ่งแวดล้อมดีชีวิตเกษตรกรก็ดีขึ้นด้วยความปรารถนาดีจากปุ๋ยชีวภาพ NST
ปุ๋ยชีวภาพ NST
เอามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า
นางเหงาเล่าข่าวเกษตร
ถึงช่วงเวลาของน้าเหงาเล่าข่าวเกษตรแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการปลูกพืช2แบบครับแบบแรกเรียกว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอีกแบบหนึ่งเรียกว่าการปลูกพืชแบบผสมผสานครับ การปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็หมายถึงว่าเรามีที่แปลงแปลงหนึ่งเราก็ปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปเช่นจะปลูกข้าวโพดจะปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังหรือปลูกถั่วปลูกลงไปอย่างเดียวเลยนะครับอย่างนี้เรียกว่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวอีกอย่างหนึ่งคือการปลูกพืชผสมผสานเช่นว่าเราจะปลูกถั่วเราจะปลูกมะเขือหรือพริกลงไปในแปลงแปลงเดียวกันเนี่ยฮะ3อย่างหรือ4อย่างก็ได้นะครับอยู่ด้วยกันแต่3อย่างนี่จะกำลังเหมาะพอดี การปลูกพืชเชิงเดี่ยวมีข้อดีก็คือว่าเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะได้เยอะเลยนะครับนะแต่ว่ามันมีข้อเสียเหมือนกันเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีการระบาดของโรคของแมลงแล้วเราควบคุมไม่อยู่เนี่ยนะครับการเสียหายมันจะเสียหายหมดทั้งแปลงเลย ส่วนการปลูกพืชผสมผสานเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าในพื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยเราอาจจะต้องแบ่งพื้นที่สมมุติว่าเราปลูกพริกเนี่ยนะฮะเราต้องแบ่งพื้นที่ให้กับมะเขือบ้างให้กับถั่วบ้าง แต่ว่ามันจะลด เรื่องของความเสียหายไปได้เยอะสมมติว่ามีแมลงระบาดในพริกมะเขือเราถั่วเราก็จะยังอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่ามีวิธีการเล็กน้อยในการที่จะดูแลการปลูกพืชแบบผสมผสาน คือเราต้อง ใช้ปุ๋ยชีวภาพครับเพื่อที่จะทำให้ดินดีถ้าดินดีมีความอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยนะครับยิ่งเราปลูกพืชผสมผสานจะยิ่งเกื้อกูลกันไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าพืชแต่ละอย่างเราจะเก็บเกี่ยวได้อย่างละไม่มากนักแต่พอรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็ได้ปริมาณที่มากทีเดียวที่สำคัญคือดินต้องดีแล้วก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพ เพราะฉะนั้นหันมาปลูกพืชแบบผสมผสานดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการลูกทุ่งเกษตรกรกันแล้วนะครับผมในสัปดาห์หน้านะครับหมอกจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหมอดินอาสาคนไหนต้องคอยติดตามชม และวันนี้นะครับหมอกก็ต้องขอขอบคุณน้าเหงาเล่าข่าวเกษตรเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการเกษตรมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับผมและเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเกษตรสามารถส่งไปรษณียบัตรมาได้เลยที่ทางรายการที่อยู่ก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมหมอกก็จะมีเสื้อสวยๆอภินันทนาการจากปุ๋ยชีวภาพ NST ส่งกลับไปให้ 5 รางวัลด้วยกัน วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า สนุกเฮฮาตามประสาคนไทยชาวสวนก็มา อีกทั้งชาวนาชาวไร่ถ้ามีปัญหาอะไรใครขอของใจทันที